ภูริทัศน์ชัยสอนนะครับ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังนะครับ อันเนี้ย คือนาฬิกาอาชญากรรม แบบดั้งเดิมนะครับ ใช้มา ตั้งแต่ วิธีการปฏิบัติ งานของสายตรวจ รุ่นแรกนะครับ มีอยู่3ฉบับนะครับ เป็นแนวทางการปฏิบัติงานของสายตรวจ ซึ่งระบุอยู่ในระเบียบการตำรวจนะครับ สำหรับระเบียบตัวล่าสุดปี 6465 เนี่ยก็ยังให้ทำนาฬิกาอาชญากรรมแบบเดิมก็คือแบบนาฬิกา2วงนะครับ โดยจะแบ่งเป็นสีตามตำบลนะครับ แล้วก็หมุดเนี่ยตามข้อหานะครับ แล้วก็ จะต้องโยงได้นะครับ เช่นเวลา 21 นาฬิกาเนี่ยเกิดเหตุปล้นทรัพย์นะครับ ที่ตำบล บางรักนะครับ เราก็ต้องโยงได้มาที่ตำบลบางรักตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า นาฬิกาอาชญากรรมแบบเดิมที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ ออกแบบมาเนี่ย มีการเปรียบเทียบแค่2เดือนนะครับ2เดือนเดือนนี้กับเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งไม่สามารถมีผลในการวิเคราะห์อาชญากรรมเชิงสถิติได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึง ได้นำแนวคิดของตำรวจนิวยอร์กหรือ NYPD นะครับ มาเพื่อที่จะ ปรับปรุงการวิเคราะห์อาชญากรรมหรือว่า Crime Analysis นะครับ โดยการ ใช้ตัวเลขทางสถิติครับ โอเค ครับ จากนั้นนะครับที่ผมได้บอกว่าผมได้ใช้แดชบอร์ดของ Crime Analysis ของ NYPD หรือตำรวจนิวยอร์กนะครับ นี่คือ NYPD Force Dashboard นะครับ ก็คือของตำรวจนิวยอร์กนะครับ ซึ่งเขาก็เหมือนกับเรานะครับ สามารถเลือก วันเริ่มต้นวันสิ้นสุดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเลือกไปแล้วก็คือ มกราคม 2024 จนถึง ธันวาคม 2024 นะครับ ซึ่งของเราละเอียดของเขานะครับ ของเขาไม่ได้แยกตามวัน นะครับ ของเราแยกตามวันที่เลยนะครับ อันเนี้ยปีที่แล้วของเขานะครับ ก็ มีการเกิดเหตุหมื่นกว่าครั้ง มี ตำรวจ กี่คนทั้ง NYPD นะครับ แล้วก็มีผู้ต้องหาที่โดนจับได้เนี่ยกี่คนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติ ของตำรวจนิวยอร์กเนี่ยเขาจะเรียกสถานีตำรวจว่า precinct นะครับ สมมติเราคลิกที่1 precinct ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะบอกมาได้เลยว่า precinct เนี่ยสถานีตำรวจเนี่ยเกิดเหตุทั้งหมด precinct 114 เกิดเหตุ 193 เหตุนะครับ มีตำรวจอยู่ 514 คน ผู้ต้องหาปีที่แล้วทั้งปี 234 คนนะครับ โดยผู้ต้องหา คดีที่มากที่สุดก็คือ นี่ crime นะครับ violation in progress ก็คือ น่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายเลยนะครับนะ ต่อไปนะครับ dashboard ที่ 2 ของเขานะครับ ก็เป็น Force Dashboard นะครับ ซึ่งของผมก็ได้ทำตามเหมือนกันนะครับ เรียกว่า Inspired by NYPD นะครับ ก็คือเขาเนี่ยมีอาวุธใช้อาวุธอะไรบ้างในการเข้าเผชิญเหตุนะครับPhysical force ก็คือใช้แค่ อาวุธ ใช้แค่ร่างกายอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ electrical weapon ก็คือใช้ปืนไฟฟ้านะครับเขาใช้ปืนไฟฟ้าไปเท่าไหร่นะครับปีที่แล้วนะครับ ก็เขาจะบอกมานะครับ อีก dashboard หนึ่งของเขานะครับ ก็จะเป็น dashboard ที่ เป็น Force Dashboard เหมือนกัน แต่เป็น dashboard ที่เกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับ ผู้ต้องหาหรือ subject นะครับเนี่ยของเขาเป็นผู้ชายซะ 10,000 กว่าคนนะครับ 85%นะครับ เป็นผู้หญิงแค่ 15 14%นะครับ แล้วก็ในการเข้าระงับเหตุของเขาเนี่ย มีการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ ระงับเหตุด้วยเหตุอะไรนะครับ แล้วก็ช่วงอายุนะครับ ซึ่งสามารถผมไปอ่านในของตำรวจนิวยอร์กแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเขาสามารถเอาไปเป็นเหตุอันควรสงสัยในการขอตรวจค้นบุคคลได้นะครับเขามีแค่3 dashboard ที่เหลือเป็นแค่คำอธิบายครับ คราวนี้มาดู วิธีการของตำรวจภูธรเมืองตรังนะครับ ผมก็ได้ มีการใช้ Google Form นะครับ ง่ายที่สุดเพราะว่าเข้าถึงได้โดยไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็ เริ่มตั้งแต่ปี 2023 นะครับ ที่บันทึกจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็บันทึกลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็บันทึกลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงตอนนี้บันทึกถึงวันที่ 20 เดือน 2 2025 แล้วนะครับ ก็จะบันทึกรายละเอียดของคดีนะครับ แล้วก็ มี lat long ที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราสามารถเอาเข้า Power BI ได้ซึ่งผมจะพูดต่อไป แต่ผมจะขอพูดถึงเรื่องการใช้ AI ในการวิเคราะห์อาชญากรรมก่อนนะครับ ผมใช้ AI
สวัสดีครับสถานีตำรวจภูธร
เราก็ export นะครับเนี่ย export ไฟล์นะครับ ผม export มาเป็น CSV นะครับ ดาวน์โหลดมาเป็น CSV นะครับ ไฟล์มันจะได้เล็กนะครับ แล้วผมก็เอาเข้าไปใน Claude นะครับ Claude เป็น AI ตัวหนึ่งนะครับปุ๊บ ผมก็บอกว่าให้คาดการณ์แนวโน้มอาชญากรรม เกี่ยวกับทรัพย์ในห้วง 3 เดือนต่อจากนี้นะครับ ผมก็ใส่ prompt เข้าไปนะครับ เมื่อผมใส่ prompt เข้าไปปุ๊บเขาก็จะวิเคราะห์ออกมาให้ว่า เขาจะทำ prescriptive description ก่อนว่ามันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับทรัพย์อะไรมาบ้างนะครับ ด้าน ที่ผ่านมา นะครับ แล้วเขาจะคาดการณ์แนวโน้ม นะครับว่า คาดว่าการก่อเหตุอาชญากรรมเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยน่าจะสูงช่วงกลางคืนถึงเช้ามืดก็คือเที่ยงคืนถึง6 โมงเช้านะครับแล้วก็จะสูงสุดในวันสุดสัปดาห์นะครับและหยุดนักขัตฤกษ์ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ตรงนี้เนี่ยทำให้ผมได้วางแผน จัด กำลังเสริมก็คือกำลังชุดอาสาสมัครตำรวจนะครับในการออกตรวจร่วมกับตำบลต่างๆนะครับแล้วก็พื้นที่ด้วยนะครับเน้นตลาดชุมชนสถานที่ท่องเที่ยวหมายความว่า ในช่วงเวลานี้ตลาดปิดนะครับแต่ตลาดเนี่ย ในย่านหรือย่านชุมชนเนี่ยจะโดนโจรลักเล็กขโมยน้อยก็คือโจรขึ้นบ้านนะครับ แล้วมันก็จะอันนี้ก็เป็นการเข้า prompt AI ทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้าผมอยากจะเข้า prompt AI อะไรอีกเนี่ยก็จะสามารถเข้าได้เลยผมใช้ Claude กับ ChatGPT นะครับ ChatGPT ผมก็เอา ไฟล์ฐานข้อมูลเดิมนะครับเอาเกี่ยวกับทรัพย์เหมือนกันนะครับ ก็มันก็จัดการวิเคราะห์แนวโน้มมาให้นะครับตั้งแต่ปี 2023 จนถึง ปัจจุบันนะครับซึ่ง เอาแค่ตรงเนี้ย อาชญากรรมเกี่ยวกับทรัพย์ มันก็ดู เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็เขาเรียก fluctuate นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นไป ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าต่อไปพอเราวางแผนระยะยาวได้แล้วเนี่ย เราเอาเนี่ยไปวางแผนติด ตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่เสี่ยงนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึง heat map ต่อไปนะครับหรือว่าเอาอาสาสมัครตำรวจหรือตำรวจไป ออกตรวจตราในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับทฤษฎี deterrent theory นะครับก็คือถ้าเกิดแล้วจับได้ สูงนะครับจำนวนคดีก็จะลดลงครับผม มาถึง dashboard ของเรานะครับเราก็มี dashboard ของสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังนะครับ ผมจะขอดูปี 2024 นะครับปี 2024 ที่เราค่อนข้างจะลงข้อมูลได้สมบูรณ์นะครับ อันแรกนะครับเป็น อันนี้เป็น prescriptive analytics นะครับก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลที่ผ่านมานะครับก็มี incident dashboard นะครับที่สำคัญนะครับซึ่งเราสามารถเลือกปีเลือกเดือนเลือกวันได้นะครับถ้าเลือกทั้งปีมันก็จะเห็นเทรนด์ทั้งปีนะครับ ทั้งปีเนี่ยก็จะพบว่าวันจันทร์เนี่ยเกิดเหตุมากที่สุดนะครับพวกเวลาที่เกิดเหตุก็ตั้งแต่ประมาณ 9 โมงยันเที่ยงคืนเลยนะครับนี่คือทุกเหตุนะครับแล้วก็เทรนด์มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเขาเรียก fluctuate นะครับ fluctuate แล้วก็แผนที่อาชญากรรมนะครับคราวนี้เรามาดูเหตุ ลักทรัพย์ทั่วไปนะครับ เราก็สามารถคลิกได้เราก็จะดูว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วสมมุติเราอยากดูเหตุกับทรัพย์ปี 2024 เดือน เดือนมกราแล้วกันนะครับ เขาก็จะบอกมานะครับ พอเราขยายแผนที่ปุ๊บ เราก็จะรู้ว่าเดือนมกราปีที่ผ่านมาเนี่ย เหตุเกิดที่ไหนมากนะครับ มันก็จะบอกเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นจุดแผนที่ความร้อนนะครับ3จุด4จุด5จุดใช่ไหมตรงเนี้ยเราก็อาจจะเพิ่มกล้องวงจรปิดเพื่อให้จับคน ได้นะครับ ยิ่ง จากทฤษฎี deterrent theory นะครับ ถ้าเกิดเกิดแล้วจับได้มากเนี่ย โจรมันก็จะสร้างความรู้นะครับ มีความเสี่ยงที่จะโดนจับ ก็จะทำน้อยลงนะครับ ต่อไปนะครับ จะยกตัวอย่างเรื่องของการตรวจยึดรถนะครับ ก็ ตรวจยึดรถผมจะเอาปี 2024 แล้วกันปีที่แล้วนะครับ เราตรวจยึดรถทั้งหมด 773 คันนะครับ เราดูไปเพื่ออะไรนะครับ คราวนี้ผมเนี่ยเอาตรวจยึดรถไปเข้าเรื่อง วิเคราะห์ความสัมพันธ์นะครับ หรือ correlation analysis นะครับ ผมใช้ฟังก์ชัน scatter plot นะครับ อันนี้ผมเลือก 2024 ไปแล้วนะครับ เมื่อใช้ฟังก์ชัน scatter plot เนี่ย เอาแกน x เป็นจำนวนเหตุ แกน y เป็นจำนวนการยึดรถเนี่ย เราจะเห็นว่าเดือนไหนที่ยึดรถเยอะนะครับ เช่น เดือนสิงหาใช่ไหมฮะ เดือนสิงหายึดรถ 160 คันจำนวนเหตุ ทั้งเดือนลดลงมาเหลือแค่ 95 นะครับ แต่เดือนไหนยึดรถน้อยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เดือน เอาเดือนมีนาแล้วกันเนี่ยตรงนี้นะครับมีนานะครับ ยึดรถแค่ 4 คันนะเหตุ 115 นะครับ ตอนนั้นจะทำการทดลองเลยให้ยึดน้อยนะครับเดือนพฤษภายึดแค่ 16 คันเหตุ 132 เห็นไหมครับ มันจะมากองอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ตัวเนี้ยในการวิเคราะห์ได้ ถึงความสัมพันธ์ได้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ทางลบก็คือยึดรถมากเหตุเกิดน้อยนะครับ ตอบคำถามแบบ evidence based ได้นะครับ ต่อไปก็มาดูการใช้ CCTV นะครับ บันทึกการใช้ CCTV ไว้เพื่ออะไรนะครับ ดูประโยชน์ว่า CCTV เนี่ยใช้ในคดีอะไรมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นว40นะครับ ผมขอเลือกของเราสามารถเลือกปีได้ผมเอาปี 2024 แล้วกันนะครับ เอาทุกเดือนเลยนะครับว40ใช้กล้องไปทั้งหมด 204 ตัวนะครับ ถ้าเราดูเฉพาะว40เราก็จะเห็นว่าใช้กล้องของที่ไหนบ้าง ส่วนใหญ่เป็นในเขตเทศบาลนะครับ แล้วคราวนี้ ของผมก็สามารถ วิเคราะห์ได้อีกยกตัวอย่างของเทศบาลนาตะล่วง นะครับปุ๊บ 2024 เนี่ยเราใช้ประโยชน์จากกล้องเข้าไปทั้งหมด 12 13 14 15 ครั้ง 15 ตัวนะครับ 15 ตัว เราเอากล้องของเทศบาลดูบ้างนะครับ เยอะดีนะครับ โอ้เราใช้ไปหลายตัวเลยนะครับ ก็ ของ 2024 ก็ใช้ไป ค่อนข้าง หลายครั้ง หลายตัวนะครับ ก็ตามเหตุดังนี้นะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อที่เอาไปนำเสนอขอความร่วมมือจาก ท้องถิ่นอื่นๆ เพิ่มขึ้นนะครับ มีกล้องจากบ้านเรือนประชาชนด้วยนะครับ นอกจากท้องถิ่นนะครับ จากบ้านเรือนประชาชนในปี 2024 นะครับก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ที่เราใช้จากของเขานะครับ ต่อไปนะครับ ก็สามารถวิเคราะห์การเกิดอาชญากรรมไม่ใช่การเกิดวิเคราะห์อาชญากรรมวิเคราะห์อุบัติเหตุทางถนนได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างผมขอเลือกปี 2024 แล้วกันเอาปี 2024 นะครับ นี่อาชญากรรมไม่ใช่อาชญากรรมอุบัติเหตุปี 2024 ทั้งปีนะครับเราก็สามารถวิเคราะห์ได้เหมือนเมื่อสักครู่นะครับเราสามารถดูได้อันเนี้ยเวลาเนี้ย 17 นาฬิกาเหตุเยอะสุดนะครับมันก็จะบอกว่า 17 นาฬิกาเนี่ยของเดือนไหนเหตุเยอะยังไงบ้างเดือนพฤศจิกาเนี่ยเหตุเยอะที่สุด ในเวลา 17 นาฬิกาหลังเลิกเรียนพอดีนะครับเราดูภาพรวมทั้งหมดดีกว่านะครับ ภาพรวมทั้งหมดเราก็ดูในแผนที่ได้นะครับ อันนั้นอาจจะมีการ error บ้างนะครับ ดูในแผนที่นะครับว่ามันจะเกิดเหตุตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็อุบัติเหตุทางถนนนะครับซึ่งอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถป้องกันได้นะครับเราก็ ใช้การป้องกันทางวิศวกรรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถนนของ ทางหลวงชนบทเนี่ยเราก็แนะนำว่าตรงนี้เกิดเหตุบ่อยเขาเอากล้องไปติดเอาทำเนิน ลดความเร็วนะครับ speed bump นะครับ ต่อไปนะครับเราสามารถวัดผลการปฏิบัติของชุดปฏิบัติการต่างๆได้นะครับเช่นสายตรวจนะครับเราก็ดูผมขอเลือก 2024 นะครับเลือกไปแล้วนะครับ สายตรวจผลัด2นะครับจะสังเกตว่าผลัด2เนี่ยตรวจตู้แดงน้อยที่สุดนะครับน้อยน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ เขาทำอะไรมากตรงนี้เปิดสัญญาณไฟว่าก็ไม่มากก็ถือว่าน้อยยังน้อยนะครับ เช็คอินก็ ยังถือว่าน้อยนะครับชุด2น้อยสุดแล้วผลที่ตามมาดูซิว่ามันจะตรงกันไหมถ้าเกิดการออกตรวจน้อยการแสดงปรากฏกายน้อยเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ฮะ อันนี้ เราก็มาดูเมื่อกี้ชุด2ใช่ไหมฮะเรามาดู ปี 2024 นะ มากที่สุดก็คือ 26.9 นะครับชุดไหนเอ่ย ชุด 4 แล้วชุด 2 ล่ะ 24.6 แสดงว่าเขาเนี่ยอาจจะออกตรวจไม่เยอะ นะครับแต่ว่า เขามีการ เปิดไฟวาบนะครับก็คือการว4ว10นะครับที่เยอะนะครับ ก็สามารถเอามาวิเคราะห์ได้เช่นกันนะครับแสดงว่าตู้แดงเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างนะครับแต่เดี๋ยวขอดู 2023 หน่อย 2023 ชุด 1 น้อยที่สุด ชุดหนึ่งตรวจน้อยที่สุด แต่เหตุก็ชุดหนึ่งน้อยที่สุดเหมือนกัน <laughs> แสดงว่า ตู้แดงเนี่ยการตรวจตู้แดงเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเกิดเหตุ นะครับนี่เราก็ บอกมีเหตุผลแล้วเห็นไหมฮะ ต่อไป correlation analysis อ๋อเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ แล้วคราวนี้มันสามารถ resource management integration ได้นะครับ ก็คือเราเป็นผู้บริหารโรงพักเนี่ย เราสามารถมาดูกำลังพลว่า มีเท่าไหร่นะครับ เรามีข้อมูลท้องถิ่นนะครับ ดูได้เลยว่า มีตู้แดงทั้งหมดกี่ตู้นะครับ อยู่ที่ตรงไหนบ้างนะครับรู้หมดเลยนะครับ เรามีธนาคารอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เราเอามือเนี่ยไปจี้ตรงเนี้ยเราจะรู้ว่าสถานที่ตั้งเขาอยู่ตรงไหน นะครับ บุคคลวิกลจริตที่เราเข้าไปเผชิญเหตุอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแมปขึ้นมานะครับ หรือไม่เราอยากจะรู้ว่า ในเทศบาลนครตรังมันเยอะไป เทศบาลนครตรังเอาที่อื่นน้อยๆ เอานายงใต้ มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ ก็มีเหตุเกิด 88 เหตุนะครับ อันนี้ของ 2024 ใช่ไหม แล้วก็ผู้นำชุมชน ก็มีผู้นำชุมชนทั้งหมด 35 นะครับ 35 คนก็มีใครบ้าง เขาก็จะบอกมาเนี่ย เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเหตุอะไรเราใช้แดชบอร์ดเนี่ยช่วยได้อย่างทันท่วงทีรวดเร็วนะครับ แล้วก็มี ครุภัณฑ์นะครับ เราอยากรู้ว่ามีครุภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ เช่น กระสุนปืนไฟฟ้าเหลืออยู่เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ย เหลืออยู่2เม็ดนะครับ2นัดนะครับ เอ้ยใช่ แล้วก็ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเรามีรถยนต์กี่คันนะครับ ก็มาดูตรงนี้รถยนต์ทั้งหมด 14 คันนะครับ รถยนต์ที่เป็นของหลวง 14 คัน รถยนต์ที่เป็นรถเช่า 8 คันนะครับ มีปืนไฟฟ้ากี่กระบอก
สถานีตำรวจภูธรเมืองตรังนะครับ
มี 2 กระบอกนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็ปืนมีกี่แบบเนี่ย เราสามารถวิเคราะห์ ได้นะครับ แล้วก็ดูว่าการเบิกจ่ายนะครับ มีของแล้วเบิกจ่ายไปให้ใครบ้างนะครับ สมมุติเอางานป้องกันเบิกอะไรไปบ้างนะครับ ทั้งงาน เฉพาะงานเนี่ยก็มีงานเบิกรถเช่านะฮะ แล้วถ้าเป็นเฉพาะตัวบุคคลนะครับ เอา จริงๆมันก็ค้นหาได้นะครับ
เบอร์ใครนะครับ
เอาถ้าเอา ผู้กำกับแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ088ครับ896 สงกรานต์
เอาผมดีกว่านะครับ
อ๋อ มีเบอร์เดียว ครับผม
ผมมีปืน Sig Sauer นะครับ1กระบอก
อะไรนะครับ
เบิกรถมอเตอร์ไซค์ไป1คัน
แจ้งรู้ว่าผม
นะครับแล้วก็มี
ไม่แต่ข้าเวียน
รถมอเตอร์ไซค์อีก1คันผมเบิก2คันนะครับ เพราะว่าให้อาสาใช้อีก 1 คันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับผม
แล้วก็ รถอีก2คัน แล้วก็ตรงนี้กล้องนะครับ กล้อง1ตัวนะครับ กล้องประจำกายนะ body warning camera นะครับ ก็แนะนำเบื้องต้นคร่าวๆเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ